ขอดูตรงนี้หน่อย
ดูเลยคะ
พี่ว่าเจ็บ
ไหนดูดิ เจ็บอะอะไรเข้าอะมาออกยัง
ไอ้นี่ที่มัน
อ๋อ ออกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะยัง
อ้าว
อ้าว ได้ค่ะ ว้าว
เอาอีก
ได้สิหูดอกไม้อ่ะวิ่งไป เหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยไหมล่ะ
อยากกินน้ำอยากกินนำ
ฮะ จะกิน้น้ำเหรอ่ะอ่ะไปเดี๋ยวป้าป้าไปหยิบให้ในรถนะรอตรงนี้ไหมหรือจะไปด้วยกัน
รอตรงนี้
รอตรงนี้นะโอเคนะ
โอเค นี่มากเลย
เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บ
โอเคงั้นลองนี้นะห้ามซนนะอย่าเดินไปนู้นนั่นนะเดี๋ยวจะตกน้ำนะโอเคนะ
ก็เอาไปเอานี้ไง
ไม่เป็นไรรอตรงนี้แหละเดี๋ยวก่อนนั่งรอตรงนี้ โอเคนะ